สวัสดีค่ะอีแต๋นอู่กิจเจริญยนต์การช่างอำเภอจตุรัสจังหวัดชัยภูมินะคะ วันนี้จะพามาชมรถอีแตนนะคะ รุ่นบรรทุก8-10 ตันนะคะอีกหนึ่งคันนะคะคันนี้ก็จะเป็นเครื่อง 88ธรรมดานะคะก็กำลังติดตั้ง ระบบเครื่องยนต์นะคะ นอนเครื่องไล่ระบบนะคะคือช่วงล่างนะคะทำคันเกียร์แล้วนะคะ เหลือไล่ระบบน้ำมันนะคะ ถังน้ำมันนะคะ เดินสายเรียบร้อย ติดตั้งสโลนะคะคันนี้ก็จะเป็น ระบบเบรกทิฟฟี่นะคะ ตัวดำนะคะ ก็จะใช้เป็นน้ำ4 ตันนะคะ ก็กำลังเก็บไล่เก็บระบบงานนะคะก็จะได้ล้างเบรกระบบเบรกนะคะ อันนี้ก็ มันก็จะเป็นตัวถังเบรกทิฟฟี่นะคะ ของเราเดี๋ยวก็จะเก็บงานเก็บสีอีกหนึ่งรอบนะคะ อันนี้ก็ไล่เก็บระบบ เดี๋ยวก็เลยเก็บปิดช่วงล่างนะคะ อันนี้ก็เป็นขนาดอยู่ที่กว้าง1.90 เมตรยาว3.60 เมตรสูง1.50 เมตรนะคะ รุ่นกลางนะคะบรรทุก8-10 ตันนะคะ อีกหนึ่ง รุ่นนะคะที่เป็นรุ่นยอดฮิตนะคะ พามาชมกันคร่าวๆก่อน